คุณยายกับหลาน ยายทวดยายแก่กับหลานนะเนี่ย นอนกับคุณหลานน้อย นอนกับคุณหลานน้อยน้อย คุณหลานน้อยน้อยค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ให้ต้องปูที่นอนให้ เดี๋ยวแม่เอาที่นอนไปซักให้นะลูกนะ เอาที่นอนไปซักให้หนูนะ เนี่ยกลางคืนเขาก็จะนอนเต็มเตียงนะ เตียงแมวเขานะ เตียงสำหรับแมวอะเนาะ เขาปูที่นอนให้เหมือนเรามีที่นอนมีหมอนอะไรอย่างนี้แหละ ก็จะมีหมอนกั้นเขาระหว่างตัวตัวแต่ละตัวนะ แต่ตอนนี้เขานอนด้วยกันเด้อ ทำไมน่ารักจังเลยล่ะ แมวสีลายแบบนี้มี3ตัวนะ เหมือนไอ้เจ้าโคโค่นะ โคโค่ อันนี้แมวน้อย แมวน้อยปากสีชมพู แมวน้อยเกิดใหม่ปากสีชมพู น่ารักมาก อันนี้แมวแก่ อายุ18 19 ปีนี้แหละ 19 ปีมนุษย์นี่นะ อายุยืนมากเลย เกือบมัน20 ปี เกือบมันจะ20 ปีแล้วเนาะ ปาด แมวอายุยืนเนี่ยพี่น้องเนาะ อายุยืนกว่าหมา2เท่า3เท่าตัวนี้ ตัวนั้นทำอะไรนะเฮ้อ ก็สั่งว่าเตียงแมว เฉพาะเตียงแมวใน2เตียงเลยนะ เตียงที่เราไม่ใช้งานแล้วอะเนาะ เอาให้แมวนอน เต็มเตียงนะพี่น้อง เต็มบ้านเต็มเตียงไปหมดเลย ทำอะไรอะลูก เดี๋ยวดูตัวนั้นที่ เดี๋ยวดูตัวนั้นที่ทำอะไร เดี๋ยวให้แม่ถ่ายตัวน้อยๆที่ นั่นไง นั่นไง พวกหนึ่งอยู่ตรงนั้นไง น่ะ อันนี้เตียงแมวน้อย เตียงแมวน้อยกับคุณแม่ ทูฟู ทูฟู เอ้ย ทูฟู อะ ทูฟู ทูฟู หนูตื่นแล้วเหรอลูก ไอตัวเล็ก ตัวเล็กของแม่ ตื่นได้เหรอลูก อะจับมือหน่อยค่ะ อะจับมือหน่อยค่ะ คนสวย ทูฟู ทูฟูเอ้ยทูฟูเอาเปิดแล้วนอนไหม เข้าไปในนี้ไหม เข้าไปท่อหันษาไหม เอาไปไหนกันหมดเดี๋ยวให้แม่ถ่ายไปนะ อ้าวนั่นไงคุณพ่อ คุณพ่อก็อยู่อ้าวดูคุณพ่อนอนที่ไหนเห็นไหม คุณพ่อกิลเบิร์ตเนี่ยพ่อของเขานั่นแหละพ่อของแมวน้อยตัวนี้ แต่พวกหนึ่งไปไหนพวกหนึ่งน่ะ พวกหนึ่งอยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไงตัวนั้นน่ะตัวนั้นนอนอยู่บนเก้าอี้นั่นเห็นไหม น่ะเห็นไหมโอ้ยหลายตัวเลย เต็มไปหมดเลย เหมียวเหมียวเหมียว ทำไมฉันจะปอบไม่คิวเบิร์ด คิวเบิร์ด คิวเบิร์ดครับผม คุณลูกไปหาพ่อเหรอลูก น่าสงสารจังเลยเอาออกให้พ่อหน่อยสิ หาคุณลุงเหรอโอ้คุณลุง คุณลุงอยู่นี่ไงคุณลุงน่ะ แล้วก็ดูแลเขาเหมือนกับเด็กนั่นแหละ ต้องคอยปูที่นอน เตรียมผ้าห่มให้แมวซักผ้าห่ม ก็เหมือนซักผ้าอ้อมนั่นแหละพี่น้องซักให้แมว แต่แมวเลี้ยงในบ้านเขาบ่มีกลิ่นดอก เขาสะอาดเอา จกพุงนะเดี๋ยวแม่จกพุงนะกิลเบิร์ต เดี๋ยวแม่จกพุงหนูนะ กิลเบิร์ต กิลเบิร์ต ต้องเอาออกให้เขาเนาะมื้อละเทียสองเทีย บ่ให้เขาเลียแผลนะ ต้องคอยแกะออกให้เขาเพราะเขารำคาญ กลางคืนนี่แม่ก็ไม่ต้องนอนกันเลย เขาคันเขานะเขาเกายิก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 แล้วก็เสียงดังน่ะ คนก็บ่ได้นอนที่นี่ นะจอดเนาะ จะไปถ่ายยายหมูอ้วนกันเดี๋ยวขอถ่ายยายหมูอ้วนออก ขอถ่ายยายหมูอ้วนอีกรอบหนึ่งสิยายหมูอ้วน ยายหมูอ้วน ก็โก ท้องโตมากเลย เคยพาไปหาหมอแล้วเขาอ้วนเกิน และทีนี้ แต่มันจะเป็นก้อนนะ ข้างในมันจะเป็นก้อนไหมดูสิอ้วนจัดเลย ก้อนไขมันนะ แต่พวกแมวแก่นั้นก็มีนะ ที่เขาป่วยอีกสองตัวอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะ ก็เลี้ยงกันไปจะ20 ปีแล้วเนี่ย ดงลุงลุยดงดงดงลุยตื่นได้แล้วอ่ะตื่นได้แล้วค่ะเอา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  แบมบู แบมบู my แบมบู เวลานอนกลางวันเขาเย็น เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ทุกวันจะเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะวันนี้ก็พักผ่อนพัดลมไปก่อน มันหลายชีวิตนะเนาะ แน่ใจนะว่ามีแค่แมว นั่นไง คุณหมาก็มาอยู่บนนี้ จอร์จ จะได้จอร์จ จอร์จเลยจอร์จ จอร์จ จอร์จ แล้วไอ้เจ้าผม มันนอนบนเตียงหมาเหรอมาตอนเตียงแมวเหรอลูกโอ้ มักลาแม่ เอาไปข้างนอกไหมลูกไปเอาไทยไหม ข้างนอกก็ร้อนร้อน ร้อนจริงจังแล้วทีเนี้ยอากาศร้อนจริงจังแล้ว